สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube และชาว Facebook นะคะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ามาใหม่ หนึ่ง ตัวนะคะ เป็นจอบหมุน อาร์ เอ็กซ์ สองเมตรยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ใช้กับรถไถรุ่น เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะคะ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ เอ็ม หกสิบ และ เอ็ม เจ็ดสิบ ค่ะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบเต็มใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพใบเต็มนะคะ ไม่มีรอยเอ่อรั่วซึมหรือว่าไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะ ตัวนี้ สวยมากค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ สองเมตรยี่สิบ ตาช้างรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ ใครที่หาใส่รถอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ โทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ